ข้อวิจารณ์นี้มองว่าข้อโต้แย้งจากการออกแบบเนี่ยบ่อยครั้งเลยมักจะเริ่มต้นด้วยการตั้งธงไว้ก่อนแล้ว คือสมมุติหรือตู่เอาเองไปเลยว่า สิ่งต่างๆ ในธรรมชาติเนี่ยมันมีการออกแบบหรือมีจุดประสงค์อยู่แล้วตั้งแต่ต้น แล้วก็ใช้ไอ้สมมติฐานนี่แหละเป็นเหตุผลเพื่อสรุปว่าต้องมีผู้ออกแบบ
อ้าว
เขาก็ตั้งคำถามว่า แล้วเราจะแน่ใจได้ยังไงว่า สิ่งที่มันดูเหมือนมีระเบียบมีจุดประสงค์เนี่ย มันคือการออกแบบจริง ๆ ไม่ใช่เป็นแค่ผลลัพธ์ของกระบวนการทางธรรมชาติ หรือเป็นแค่การตีความของเราเองที่พยายามไปมองหารูปแบบล่ะ การเริ่มต้นโดยสมมุติว่ามีการออกแบบอยู่แล้ว มันก็เหมือนกับการเอาบทสรุปมาเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ซึ่งเป็นการให้เหตุผลที่ไม่ถูกต้อง
เหมือนกับว่าแทนที่จะพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่ามีการออกแบบจริง ๆ นะ แล้วค่อยไปหาว่าใครคือผู้ออกแบบ กลับกลายเป็นว่าเชื่อไปก่อนแล้วว่า เฮ้ยนี่มันคือการออกแบบ แล้วก็เลยสรุปง่าย ๆ ว่า งั้นก็ต้องมีผู้ออกแบบสิ อย่างนั้นสินะ